กุ้งของเราเนี่ยจะเป็นกุ้งเป็นครับผมวันต่อวัน จุดเด่นของเราเนี่ยก็คือจะทำเป็นออเดอร์ by order เลยก็คือของเราเนี่ยจะตักกุ้งเป็นมาแล้วก็เผาให้ลูกค้าตอนนั้นเลยครับผมของเราเนี่ยคือสดใหม่ทุกวันเลยครับน้ำจิ้มเนี่ยของเราจะใช้เป็นวัตถุดิบที่แบบสดทุกวันเป็นมะนาวแท้มะนาวต้องบีบใหม่ทุกวัน สั่งผ่าน LINE MAN very good สั่งตามพี่ไม่ดีให้คืนเงิน สวัสดีครับผมเอสนะครับผมเจ้าของร้านกอกุ้งเผาครับพอดีที่บ้านนะครับผมก็มีพี่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบ่อกุ้ง แล้วคราวนี้มีช่วงเทศกาลก็มีเป็นเพื่อนๆพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมสั่งกุ้งกันมา เราก็เหมือนมีการจัดหากุ้งอะครับผมให้แต่มันเป็นกุ้งสดครับผมหลังจากนั้นนะก็เล็งเห็นว่าแบบทำไมกุ้งสดมันมีคนกินเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลังจากนั้นก็ลองเอามาเผาดูเผาแล้วก็ขาย แล้วก็หลังจากนั้นก็ลองเปิดเป็นร้านกุ้งเผาดูอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของร้านกุ้งเผามา จะเข้าปีที่สองแล้วครับ กุ้งของเราเนี่ยจะเป็นกุ้งเป็นครับผมวันต่อวัน ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่มเมนูเป็นกะเพรากุ้งแม่น้ำเป็นกุ้งผัดพริกเกลือครับผมแล้วก็กุ้งกระเทียมพริกไทยเพิ่มขึ้นมาครับผมร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าผมจนถึงสี่ทุ่มทุกวันครับไม่มีวันหยุดเลยครับ จุดเด่นของเราเนี่ยก็คือจะทำเป็นออเดอร์ by order เลยก็คือของเราเนี่ยจะตักกุ้งเป็นมาแล้วก็เผาให้ลูกค้าตอนนั้นเลยครับผมของเราเนี่ยคือสดใหม่ทุกวันเลยครับหัวใจของร้านก็คือน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเนี่ยของเราจะใช้เป็นวัตถุดิบที่แบบสดทุกวันเป็นมะนาวแท้มะนาวต้องบีบใหม่ทุกวันน้ำจิ้มเนี่ยจะกลมกล่อมเมื่อทานกับข้าวสวย แล้วก็กุ้งของเราเนี่ยก็คือมันจะมีเป็นมันด้วยกินกับข้าวสวยรับรองอร่อยมากครับ เมนูยอดฮิตก็จะเป็นกุ้งเมียปนไข่ครับผมอันนี้จะเป็นกุ้งที่มีหัวแก้วด้วย อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งมาเยอะ แล้วก็ในเมนูเนี่ยจะมีข้าวสองอย่างเนี่ยทานด้วยกันเนี่ยคือรสชาติอร่อย แล้วก็ทำให้แบบมีรสชาติกลมกล่อมครับร้านกอกุ้งเผาตั้งอยู่ซอยเรวดี สี่สิบแปด ครับผมก็อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสั่งได้ก็คือช่องทาง LINE MAN นะครับผม search ร้านกอกุ้งเผาครับผมสาขาเรวดี ใน LINE MAN มีทุกเมนูครับผมแล้วก็จะมีเป็นเมนูโปรโมชั่นด้วย โปรโมชั่นนะครับผมตอนนี้มีเป็นกุ้งเมียปนหัวแก้วครับ สิบสองถึงสิบห้า ตัวต่อกิโลกรัม ฟรีน้ำจิ้มซีฟู้ดข้าวหอมมะลิ ราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ สองร้อย บาทครับ แล้วก็มีกุ้งเมียไข่ปนหัวแก้ว หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตัว ฟรีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ข้าวหอมมะลิ ราคาปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท ลดเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ LINE MAN มีโปรโมชั่นและโค้ดส่วนลดให้ลูกค้ามากมาย สั่งผ่าน LINE MAN very good ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุนร้านกอกุ้งเผานะครับผมเราก็ยินดีให้บริการแล้วก็เราจะพัฒนาเมนูแล้วก็เพิ่มเมนูเพื่อ support ลูกค้าต่อไปครับผม